ชมพู่มาเฮินเฮาลงมาอยู่ในพ่อแม่ ชมพู่มาเฮินเฮาลงมาอยู่ในพ่อแม่ ชมพู่
ขึ้นไปบนเขานะ ได้ยินเสียงเครื่องบินโจรไม่ได้ยินมาเลยวิ่งกลับขึ้นมา
ทุกอย่างมันเป็นไปด้วยดีนะ แต่ว่า มันมีปัญหาเรื่อง มันเป็นฮอขึ้นบิน พอฮอขึ้นบิน แล้วเขาได้ยิน คนละอย่าง
ลงมาอยู่ในพ่อแม่ ชมพู่
ขึ้นไปบนเขานะ ได้ยินเสียงเครื่องบินโจรไม่ได้ยินมาเลยวิ่งกลับขึ้นมาเคยติดต่อกับคนนี้มาโทรศัพท์ป้าก็ทำไม่ติด เขาว่าป้าคุยกับพี่ตาคนที่ว่า
พอฮอขึ้นบิน แล้วเขาได้ยิน คนละอย่าง แล้วก็ น้องที่ข้างใต้นี่ เขารู้จักพร้อม
เขาว่าป้าคุยกับพี่ตาคนที่ว่านั่นแหละลุงหรืออาของชมพู่มีคนเห็นป้าแล้วก็ป้าที่เห็นไอ้ผู้ร้ายหรือว่าใครไอ้อยู่กับนั่งอยู่กับศพโอ้ยแล้วเฮ้ยป้าบอกว่าเฮ้ยใครอยู่นั่นแหละ
ให้เขาไปคิดเอาเอง
ป้าคุยกับพี่ตาคนที่ว่านั่นแหละลุงหรืออาของชมพู่ มีคนเห็นป้า
พลเมืองดีอยู่ที่ตำบลจันเพญนะครับ
เขาขึ้นไปหาเห็ดใช่ไหม
เขาขึ้นไปหาของป่าหาเห็ดหาผักหวานนะครับ
ครับ
เขาบอกว่าเขาได้เจอรองเท้าเด็กคู่หนึ่ง นะครับ ซึ่งเป็นลักษณะรองเท้ายังใหม่
นี่นะฮะคู่นี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็คือเด็ก เขาบังเอิญเขาเสียเขาอะไรอย่างนี้นะ ก็ด้วยความนั้นก็แกก็บอกว่าก็คือ เสียแล้วก็คือเสียข้างล่างแล้วก็ขึ้นไปข้างบนเขาอะไรอย่างนี้แล้วก็ ว่า ประมาณว่า เหมือนกับสงสารอยู่ถ้าปล่อยไว้ก็สงสาร ก็เลยเอาแบบเสื้อผ้าเอากางเกงบ้างรองเท้าบ้างแบบ กระจายกระจายออกมาเหมือนกับว่าถ้าคนมาเจออย่างหนึ่งแล้วอาจจะตามเจอน้องอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นเกล็ดสีฟ้าและเกล็ดสีขาว
เหมือนชุดทหาร
ภาคที่สอง เพราะว่าเพิ่น ขึ้นมาเขากว่า เขาก็ความหวังของเขาเนาะเขาก็ได้จะคิดหาคนหา
เพิ่นกำลังหลังเกิดมาเฮอบ่
เพิ่นเก็บไว้
รองเท้าอันเขาถือลงไปด้วย
บ่ผมบ่ได้ถือนะกับเรา บ่ได้ว่า เราเก็บไว้เราเอา เก็บไว้
เอากางเกงบ้างรองเท้าบ้างแบบ กระจายกระจายออกมาเหมือนกับว่า ถ้าคนมาเจออย่างหนึ่งแล้วอาจจะตามเจอน้อง
คนที่ไปเจอก็คือ ตากับยายครับ ตากับยายสองคนไป เก็บผักหวานนะครับ ไปเก็บผักหวาน เก็บผักหวานเจอแล้วก็เห็นรองเท้านะครับ3-4 วันมานี้ก็ เราคำหานะครับ ไม่เจอคือไม่มีเบาะแสไม่มีอะไรนะครับ วันนี้
ยังมีใจแบบเมตตาอยู่แกว่าแบบเหมือนกับว่ากลัวมดกลัวแมงอะไรมันเจาะหรือว่าอะไรพวกนี้นะ
เจอเด็กแล้วแจ้งรอยเจอเด็กแล้ว
เจอเด็กอยู่เราคู่กับเจอ
ถามว่าเขาเจตนาไปทำอันไหนเหมือนให้ค่ายเอาไปแล้วเหมือนจะ รู้สึกคึกคืนรื่นเริงในชีวิตไม่มีมนต์ดำไม่มีอันไหน ผู้ชายคนนี้จะเป็นคนให้ค่ายบังเอิญเป็นจิตชนิดหนึ่งให้ค่ายบังเอิญเป็นจิตชนิดหนึ่ง
รักลูกเขามากเงี้ยเนี่ย ผมถามหน่อย
เอิญเป็นจิตชนิดหนึ่ง ในชีวิตตรงที่ว่ารู้สึกอยากทำแบบนี้แล้วมันเป็นยังไงคึกคืนรื่นเริงกับชีวิตเด็ก
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคเชิญฮะ
แล้วทีนี้ ทางป้าก็บอกว่า
สงสารอยู่ถ้าปล่อยไว้ก็สงสาร ก็เลยเอาแบบเสื้อผ้าเอากางเกงบ้างรองเท้าบ้างแบบ กระจายกระจายออกมาเหมือนกับว่าถ้าคนมาเจออย่างหนึ่งแล้วอาจจะตามเจอน้องอะไรอย่างเงี้ยเขายังมีใจแบบเมตตาอยู่
ครับเพราะว่าการให้ไปเอาพยานแวดล้อม มา คดีน้องชมพู่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องปกติครับ เพราะว่าถ้าว่ายึดด้วยนิติวิทยาศาสตร์มันต้องอยู่ที่ตัวน้องชมพู่
นี่คือผมของผู้หญิง ที่อยู่บนเขา ก็คือน้องชมพู่นั่นแหละฮะ เนี่ย แต่เนี่ยคืออีกส่วนหนึ่ง ที่อยู่ในรถของนายชัยพล และเมื่อเอามันเนี่ย มาพบกันเนี่ย มันเข้ากันได้และเป็นเซลล์ตัวเดียวกัน คำถามคือเขาต้องตอบเราว่ามันไปอยู่กับเขาได้ยังไง ว่านายพลมีเส้นผมเส้นนั้นได้ยังไงไม่ใช่คุณมาตั้งคำถามว่าเส้นผมมาก่อนมาหลังอย่างโน้นอย่างนี้
น้ำตาไหลทุกวัน น้ำตาไหลทุกวัน
เห็นบอกว่าลุงก็กอดก็หอมตลอด
ก็ตอนนี้เขาไปอยู่ด้วยก็ เราก็ไม่อยากแสดงความรักให้มันมากอะเนาะกลัวน้องก็จะติดเรามากอะ ก็อย่างนี้แหละ
เดี๋ยวจะต้องถอยน้องออกมาบ้างแล้วแหละไม่ให้ไปทุกครั้งที่แบบว่าป้าลุงมาชวน
เกิดเหตุ 11 พฤษภาคมนะเขาบอกว่า วันนั้นเนี่ยก่อนที่จะไปรับพระไปส่งพระเนี่ยเขาจะเอารถไปเติมลม น้องชมพู่เนี่ยได้ร้องตามเขาบอกว่าจะไปด้วยจะไปกับลุงพล แต่วันนั้นเขาไม่ได้ให้ไปด้วยเขาก็ยังคิดอยู่ในใจจนถึงวันนี้ว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้แล้ววันนั้น เขาเอาชมพู่ไปด้วยเนี่ยที่ชมพู่ร้องตามตอนเขาจะเอารถไปเติมลมเนี่ยมันอาจไม่มีเหตุสลดเกิดขึ้นก็ได้
แล้วหลังจากนั้นพี่สาวตามไหม
ก็ตามหาครับตามหาอยู่พักหนึ่งก็เข้าใจว่าป้าจะเป็นคนมารับน้องไปก็เลยรีบไปถามป้าอยู่ที่บ้านซึ่งบ้านป้าอยู่ติดกับถนนใหญ่
ครับ
ปรากฏว่าป้าก็ตกใจว่าป้าไม่ได้ไปรับ
อยู่ถ้าเป็นห่วงหนูก็เป็นห่วงกับวนกับว่ายแล้วหา อยากจะมาทวนถามความจำเขาทุกอย่าง จำไม่ได้